大家好 อนุบาล สาม 老师ช่วยนักเรียนติวของอาทิตย์ที่แล้วหนึ่งถึงห้าไปก่อนเนาะใครยังจำได้บ้าง 一 หนึ่ง 二 สอง 三 สาม 四 สี่ 五 ห้า 一二三四五หมายเลขหกภาษาจีนพูดว่า六六อีกครั้ง六อันนี้คือหมายเลขเจ็ดเนาะภาษาจีนอ่านว่า七七七หมายเลขแปดภาษาจีนต้องอ่านว่า八八八ตัวนี้อ่านว่า九九九แปลว่าเก้าตัวนี้จะอ่านว่า十十十แปลว่าเท่าไหร่ถูกต้องสิบตัวนี้คืออ่านว่าหลิงหลิงหลิงแปลว่าศูนย์นะคะ
一像铅笔细又长，二像小鸭水里游，三像耳朵听声音，四像小旗迎风飘，五像秤钩来称菜，六像哨子吹得响，七像镰刀割青草，八像麻花拧一道，九像小勺来盛饭，十像铅笔盒鸡蛋。
抖音。